ว่าแล้วก็คือไปอินโดไปมาปุ๊บราคามันก็จะถูกลงมา
ทำไมทำไม บิดฝาบิดบิดฝาบิดบิดฝาบิด ไม่ต้องกดฮัลโหลบิดเลยไม่ต้องกด หนึ่งไหม มันขึ้นข้อขึ้นเอาหมดปกติไหม
ถ่ายอยู่
ไม่ใช่หนูก็พูดให้ฟังไง
พูดเยอะ
ถ้าพูดก็บอกว่าพูดไม่พูดก็บอกไม่พูดอะไรฮัลโหลเฮ้ย
ขี้โม้
ที่พูดก็บอกว่าพูดไม่พูดก็บอกพูดหน่อย พูดแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ